พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ กับรายการพระเครื่องเมืองสยามโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย กับผมธัญนพตระกูลโชคดีครับ1ชั่วโมงดีๆต่อจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยนะครับ เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ จากผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำสาระความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมนั่นเอง และวันนี้รายการของเรายังคงอยู่กันที่ศูนย์พระเครื่องไอทีแลนด์นะครับ ที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญเอาไว้มากมายหลายต่อหลายท่านครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระยอดนิยมนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับคอนเซปต์ในการสะสมพระ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่ก็ดีพระกรุก็ดี หรือว่าจะเป็นพระยอดนิยมก็ดีนะครับจะต้องฟังบุคคลท่านนี้นะครับ ซึ่งบุคคลท่านนี้มีฉายาว่าเป็นนักล่ารางวัลเลยทีเดียวครับ ขอเชิญพบกับคุณหยกสวนกวางตุ้งครับ สวัสดีครับพี่หยกครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่หยกฮะคือเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นนักล่ารางวัล
ครับ
คือสังเกตด้านหลังเนี่ยถ้วยรางวัลเยอะมาก
ครับ
อันนี้คือทำไมถึงได้ถ้วยรางวัลเยอะขนาดนี้
ก็เพราะว่า เอาพระไปส่งงานประกวด งานใหญ่ๆส่วนใหญ่จะพบเห็นผมเป็นประจำ
ครับ คือเรียกได้ว่าเป็นขาประจำถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เวลามีงานประกวดใหญ่ๆ
ครับ
ครับ คือย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดร้านพระเครื่องเต็มตัวเนี่ย คือทราบมาว่าพี่หยกเนี่ยเป็นคนที่ชอบส่งพระประกวดมาก
อ่าใช่ครับในอดีตผมก็เป็นนัก
ครับทำไมถึงเป็นงั้นครับพี่เป็นเพราะอะไรฮะ
ก็คือเราเป็นคนชอบเก็บสะสมเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องมาค่อนข้างจะ
ครับ
นานนานนาน30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ก็ ตอนหลังๆพอพระเยอะขึ้นแล้วก็มีคนเข้ามาขอเช่ามั่งอะไรมั่งก็เลยตอนหลังก็มีทั้งลูกค้าทั้งเพื่อนฝูงก็เลยผลักดันให้มาเปิดร้านเลย
ครับ คือจากนักสะสมเนี่ยก็คือผันตัวเข้ามาเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วพอตอนมีพระเยอะเวลาไปส่งประกวดเนี่ยคือพี่หยกมองคอนเซ็ปต์หมายถึงว่ามองงานประกวดยังไงหมายถึงว่าเอ๊ะงานนี้น่าสนใจถึงไปเนี่ยดูจากอะไรฮะ
ใช่ครับก็ดูจาก คนจัดแล้วก็ รางวัล
ครับ
ถ้าเป็นรางวัลดีหนังสือดีเราต้องการหนังสือเอามาสะสมเอามาดู
ครับ
เพื่อเพิ่มพูนความรู้ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะขนพระไปส่ง
อ๋อ ครับผมครับคือนึกออกครับเพราะว่าคืองานประกวดเนี่ยเขาจะต้องมีของรางวัลที่แบบว่าน่าสนใจแล้วแต่ธีมของงานประกวดนั้นๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างของสมาคมเนี่ยป๋าก็จะเน้นเกี่ยวกับความรู้ทำหนังสือขึ้นมามอบให้กับผู้ที่ติดรางวัลก็ดีนะฮะซึ่งก็จะใช้ตรงนี้เป็นตำราในการศึกษาต่อไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดถามถึงความประทับใจเวลาไปประกวดเนี่ยคือส่วนใหญ่พี่หยกชอบตรงส่วนไหนยังไงฮะ ในบรรยากาศของงานประกวดเนี่ย
เออเรา ชอบบรรยากาศที่ว่าอย่างคนที่ถ้าผู้นำคนจัดเนี่ยเป็นคนที่มี power ส่วนใหญ่รางวัลเนี่ยมักจะเป็นรางวัลดี
ครับ อืม
แล้วก็เกี่ยวกับหนังสือพระเครื่องเนี่ยเราถ้างานไหนถ้าเป็นหนังสือที่เราดูแล้วว่ามีสาระ เราก็จะขนพระไปส่ง
ครับก็จะเน้นตรงหนังสือจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วบรรยากาศอย่างเช่นเพื่อนฝูงคนในวงการเดียวกันที่แบบมากหน้าหลายตาวันนั้นมาพบปะกันนะรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ดีฮะมารู้สึกเรามาพบปะสังสรรค์ก็มีการบางทีโชว์พระเครื่องกัน
ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรกัน
อืม
ครับมันก็ทำให้เราเพิ่มความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับก็ ได้ความรู้ใหม่ๆด้วยนะครับ
ครับครับ
อ่ะพูดถึงรางวัลอันนี้คือรางวัลล่าสุดเพิ่งได้มาถูกไหมฮะอันนี้คือเป็นงานประกวดที่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจัดขึ้นมานะชื่อนิทัศน์ศรัทธาแห่งสยาม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ติดรางวัลชนะเลิศนะฮะคะแนนรวมสูงสุด
ครับใช่ครับ
ผู้ที่มอบรางวัลก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากรางวัลนี้เป็นไงภูมิใจฮะ
ไม่ใช่ครับผบตร
อ๋อผบ.ครับผมเป็นไงแต่ว่าเป็นโล่รางวัลเกียรติยศโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผบตรตำรวจ ใช่ใช่ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าภูมิใจไหมรางวัลนี้
ก็ถือว่าเป็นเกียรติแห่งร้านผมครับ
ครับตอนนั้นไปส่งประกวดเป็นอะไรฮะที่พี่ไปส่ง
ครับ เป็นพระยอดนิยมทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยคือเน้นพระยอดนิยม
ครับไม่ว่าจะเป็นดิน
ชินผง
เนื้อผงต้องเริ่มตั้งแต่พระบูชาก่อนนะ
ครับ
พระบูชาแล้วก็พระเนื้อดินยอดนิยมเนื้อชินยอดนิยมเนื้อผงยอดนิยม
ครับ อืม
กิ่งยอดนิยม
ครับ
นะ แล้วก็เหรียญยอดนิยม
ครับผมโอ้คือครบเลย
ครับครบเลยครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่หยกจะมาให้ความรู้คุณผู้ชมเกี่ยวกับพระยอดนิยมทั้งหมด
ครับ
นะฮะอ่ะขอย้อนกลับไปพี่หยกเข้ามาสู่วงการพระเครื่องได้ไง จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น มันแรงบันดาลใจเราดูจากทาอย่างเตี่ยผมเนี่ยเขาเคยเล่นพระมาก่อน
ครับอ๋อคุณพ่อเป็นนักสะสมอยู่แล้วครับผมครับตอนนั้นคุณพ่อพี่หยกนี่คือเก็บสะสมพระสายไหนยังไงฮะ
ครับใช่ครับ ก็เลย ก็มันเนี่ยสไตล์ที่ผมเล่นเนี่ยครับเหมือนกันครับ
อ๋อยอดนิยมเหมือนกัน ครับผมครับแล้วยังไงต่อฮะ
ครับ ก็เราก็มาศึกษาดูแล้วว่ามันน่าสนใจฮะ
ครับ
น่าสนใจถึงเรื่องพุทธคุณ ก็บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยพบเห็นเราได้เห็นมาแล้วก็เกิดความศรัทธา
ครับ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องเนี่ยมีจริงครับ
อืมครับปาฏิหาริย์ก็ดีพุทธคุณที่เกิดกับผู้บูชาก็ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เข้ามาศึกษาจริงจัง
ครับ ใช่ครับ
ครับพี่หยกจำได้ไหมคือช่วงแรกที่พี่หยกเริ่มสะสมพระเครื่องเนี่ยตอนนั้นคือเลือกเป็นพระอะไร
เดิมทีเลย จะเป็นเหรียญครับ
ครับอ๋อหลวงพ่ออะไรจำได้ไหมตอนนั้น
เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม
อ๋อโอ้โหนะคือยุคนั้นก็เป็นที่นิยมแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหายาก
ครับ
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ก็ต่อยอดก็สะสมไปเรื่อยๆฮะก็มีพระที่เราก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆจน สะสมพระยอดนิยมทุกอย่าง
ครับแล้วก็เข้าไปสู่การประกวด
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปสู่การที่เพื่อนฝูงชักจูงมาเต็มตัว
นะใช่ครับไม่เพื่อนฝูงไอ้ที่เพื่อนฝูงชักจูงนี่เขาอยากจะมาขอแบ่งพระจากผมไง
ครับ อ๋อครับ
เขาก็เลยคิดว่าพอนั่นแล้วเขาบอกว่าแหม มันพบตัวลำบากเขาบอกก็ให้เปิดร้านซะเองเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ครับ จะได้มีที่ที่แบบว่าเจอตัวได้
จะได้มีเวลา ฮะครับ
ครับและก่อนหน้าที่จะมาเปิดที่นี่นะฮะที่เดอะสแควร์เนี่ยเคยไปเปิดที่ไหนมาก่อนเนี่ย
ครับ ครับ ก็เดิมทีเลยจะเป็นศูนย์พระเครื่องลาดย่า
นี่คือจุดเริ่มต้นของพี่หยก
ครับใช่ครับ
ครับผม
ศูนย์พระเครื่องลาดย่าอยู่แถวถนนลาดย่าติดกับธนบุรีคาเฟ่
ครับ อ๋อครับอยู่กี่ปีฮะตรงนั้น
ครับ ตอนนั้นน่าจะ8 ปีถึง9 ปีเหมือนกัน
โอ้ยนานเหมือนกันนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับคือตอนนั้นตั้งเป็นชมรมขึ้นมาไหมฮะหรือว่าไง
ตอนนั้นผมเป็นประธาน ชมรมพระเครื่องอยู่ที่ร้านเพราะว่าผมใช้ชื่อร้านว่าศูนย์รวมพระเครื่องลาดย่าคือเรารวมจากหลายๆคนทั้งเพื่อนฝูงทั้งคนอื่นมาอยู่ในร้านผม
อ๋อ ครับผม ในแอเรียแถวลาดย่าก็คือมารวมกันที่นั่น
ครับใช่ครับ
นะครับหลังจากนั้น8 ปีขยับขยายไปที่ไหนต่อฮะ
หลังจาก8 ปีแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สีลมแกลเลอรี่
อ๋อครับผม
ครับ
ครับนานไหมครับที่สีลม
อันนั้นก็น่าจะ ร่วม10 ปีเหมือนกันนะ
ครับโอ้ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
ใกล้เคียงกันครับ
ครับผมจากสีลมก็
ครับ
มีที่ไหนอีกไหมฮะ
สีลมก็มานี่ต่อเนี่ยครับ
อ๋อแล้วมาที่นี่เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลุ่มชมรมที่ตั้งก็คือมาก็คือต่างคนต่างไปทำส่วนตัวกันหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างพี่ดีไหมพูดถึงที่นี่หน่อยฮะ
ก็บรรยากาศก็ดีฮะก็ถือว่าบางคนเดือดร้อนเขาก็เอาผ้ามาปล่อยกันก็ค่อนข้างจะดีฮะ
ครับ ครับผม เดินทางสะดวกสบายทราฟิกดี
ครับ ครับ
นะครับส่วนใหญ่เป็นขาประจำหรือเป็นขาจรนะลูกค้า
ส่วนใหญ่จะขาประจำลูกค้าผมมีเยอะอยู่แล้ว
ครับก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะฮะ
ครับครับ
ครับผมอ่ะ
ก็มีลูกค้าหน้าใหม่ก็มีฮะเขาดูจากเว็บไซต์
ครับผมอ๋อ
ก็เพราะผมมีเว็บไซต์ของพระเครื่องท่าพระจันทร์อยู่
ครับผมนะฮะ
เขาก็เปิดดูเขาก็มามีลูกค้ารายใหม่ๆมาเหมือนกันนะ
ครับแล้วพี่หยกอยู่ร้านทุกวันไหม
ไม่ทุกวันหรอกครับของผม มาเฉพาะวันที่มีตลาดนัดพระเครื่อง
ครับ
วันพุธ
อ๋อ
วันศุกร์วันเสาร์
ครับผมคือพุธศุกร์เสาร์เนี่ยมาเจอพี่หยกชัวร์แน่นอน
ถ้า ครับ แน่นอนครับแน่นอนครับแต่ถ้าวันธรรมดาก็
นะครับ
ถ้ามีลูกค้าบางรายเขาโทรมานัดก็ผมก็จะมา
ก็ยินดีมาเปิด ครับผม
เพราะว่าผมเปิดร้านอาหารอยู่ด้วย
อ
เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ใช่ครับใช่ครับ
๋อคือต้องดูแลควบคู่กันไปด้วย นะครับเอาละครับมาสู่เรื่องราวของพระยอดนิยมนะครับ
ครับ
พี่หยกมองว่าพระยอดนิยมเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงฮะ
คือ คุณค่าของพระยอดนิยมเนี่ย มันเปรียบไม่ได้ครับเพราะว่านับวันนับวันมูลค่าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งของที่หายากเพราะว่าทำจำนวนแค่นั้นไม่มีแล้ว
ครับ
คือมันก็เป็นสิ่งที่เราน่าที่จะสะสมเอาไว้เพราะวันข้างหน้าเนี่ย มันจะกลายเป็นมูลค่าเนี่ย นับไม่ได้
ครับผม
ครับ
ครับแต่ทีนี้จะมีปัญหาหนึ่งของคนที่สนใจอยากจะเก็บพระยอดนิยมคือว่าหนึ่งด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยที่พี่หยกพูดถึงนะครับคือความต้องการเนี่ยมันมากกว่าของที่มี
ครับ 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 ครับ
ทำยังไงถึงจะเข้าไปสู่การได้ของตั้งแต่แรกๆเนี่ยอย่างเช่นว่าสมมตินะฮะมีหลวงพ่อคูณรุ่นนี้
ครับ
กำลังเปิดตัวหายากมากทำไงถึงจะมีวิธีการยังไงที่จะเข้าไปที่จะบูชาได้มา
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระใหม่เขาก็ใช้วิธีการจอง
ครับ
มีใบจองกันแต่พระเก่านี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ครับ ครับ
พระเก่านี่ต้องแล้ว แล้วแต่คน แล้วแต่บุคคลที่เขาจะจังหวะที่เขาจะ
จังหวะ ครับดวง
มาเจอ
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือคนที่เจอก็คืออย่าลังเลถูกไหม
ครับ
ถ้าชอบแล้วแล้วคือมีความรู้ดูว่าแท้คือควรจะเก็บไว้เลย
ครับไม่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเช่าหาซื้อเนี่ยเขาจะดูบุคคล
ครับ อืม
ว่าน่าเชื่อถือได้ไหม
ครับ
ปกติเดี๋ยวนี้คนซื้อก็เขาก็ไม่โง่ฮะ
ครับผม
เขาต้องเลือกซื้อบุคคลครับ
มีความรู้มาอยู่แล้วนะฮะ
ครับใช่ครับ
ก็ต้องหาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับวันนี้นะฮะมีพระยอดนิยมที่มาแนะนำผมเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยฮะ
ครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมครับ
ครับ
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
อืม
ครับพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมครับ
ครับ
ครับ
พิมพ์นี้มีความน่าสนใจยังไงฮะ
ก็ ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ แพงที่สุดในขบวนของหลวงพ่อเดิมในขบวนรูปหล่อนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมสุดเลยครับว่ามันจะมีด้วยกันนิยม A B C แต่องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมสุดครับ
ครับแล้วจุดสังเกตดูตรงไหนยังไงฮะ
จุดสังเกตคือของแท้นี่องค์พระเนี่ยจะมีความคมลึกชัดตัวหนังสือจะมีเส้นขนแมวของปลอมจะไม่มีครับ
ครับ
จะไม่ค่อยติด ความคมของปลอมมันจะถอดจากองค์แท้ไปมันจะเบลอ
มันก็จะหดลงแล้วก็จะเบลอ
ฮะ
ครับ
จะเบลอความคมจะไม่มีรายละเอียดลายริ้วขนแมวพวกนี้จะไม่ติดของแท้นี่จะมีรอยริ้วขนแมวจะเห็นได้ชัด
พวกขนแมวพวกนี้ก็คือไม่ติด ครับ ทั้งองค์ทั่วองค์เลยถูกไหมฮะ
ไม่ทั่วให้เป็นบางจุดเท่านั้นครับ
ตรงจุดไหนฮะที่จะเห็นได้บ่อยที่สุด
ยัง ตัวหนังสือด้านล่างครับ
ครับ
ด้านล่างที่เขียนคำว่าหลวงพ่อเดิมครับ
ครับผม
จะถ้าสังเกตเอากล้องส่องดูจะเห็นเป็นเส้นขนแมว
ฮะ บริเวณตัวหนังสือทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วบริเวณสังกติมีไหมจะมีไหม
สังกติลายลึกขององค์พระเนี่ยเราจะดูจากเส้นลายลึกตามซอกตามหูพระตามหน้าพระ
ครับ อืม
ของแท้นี่จะคมชัดลึก
ครับ
แต่ของปลอมจะเบลอครับ
อืม
เพราะว่าของปลอมได้ถอดจากของแท้ไปอีกทีหนึ่ง
ครับก็ไม่ติดนะฮะ
ความคมจะทำไม่ได้
ตามซอกตามหลืบก็จะเลือนหายไป
ครับ ใช่ครับ
ครับผมอ่ะเอาละครับองค์ต่อไปฮะ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกพระกุครับ
ครับ
อายุอานามก็700-800 ปี
กลุ่มอะไรฮะ
เขาเรียกนางกุเสน่ห์จันทร์ครับ
ครับจังหวัดอะไรฮะกลุ่มนี้
เดี๋ยวนะนางกุตาเถนขึงหนัง
ครับ
จังหวัดสุโขทัย
ครับผม
ครับ
เป็นพระเนื้อดิน
ครับพระเนื้อดินยอดนิยม
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็ชนะรางวัลที่หนึ่งมา น่าจะเป็น
หลายเวที
10ฮะ
ครับผมโอ้โห
เป็น10 เวทีเป็น 10ครับ
นะครับเพราะว่าความสวยงามนี่สวยนะฮะหน้าเนื้อนี่เห็นชัดเลย
ครับ ครับครับ
ตาจมูก องค์นี้มีความพิเศษไงฮะ
ครับ คือความพิเศษที่ว่าองค์นี้จะ โดดเด่นที่ว่าเนื้อจะสีแดง
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีพิกุล ก็เลยคิดว่าชนะรางวัลก็เพราะว่าได้ที่สีด้วยฮะ
ครับ ครับสีด้วยความคมชัดด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็มีคราบกรุคราบอะไรยังอยู่ครบเลยนะ
ครับ สภาพเรียกว่าเดิมๆฮะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้เท่าไหร่
ฮะ ครับ ของเล่นแบบมีไหม
มีเยอะครับ
แล้วจุดสังเกตดูแยกแยะตรงไหนฮะ
พวกเนื้อดินนี่เราจะดูจากที่ลาลักษณ์ ของปลอมเนี่ยลาลักษณ์จะไม่ฝังเข้าเนื้อของแท้นี่ลาลักษณ์จะฝังเข้าเนื้อเพราะอายุอานามนี่หลายร้อยปีครับ
ครับ ลาลักษณ์นี่คืออยู่ตรงไหนยังไงพี่
จุดดำๆครับตามฮะ
อ๋อที่เห็นเนี่ยที่เห็นจุดๆเนี่ยนะเขาเรียกลาลักษณ์เหรอฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็คราบขี้ปูน
คือถ้าเป็นของเลียนแบบเขาจะเป็นไงพี่ ครับ
มาทุกองค์จะต้องมีคล้ายๆคราบขี้ปูนที่ติดมาจากในกุ
ครับ
ของปลอมจะ ปูนมันจะคนละอย่างมันเกาะไม่แน่นนะของแท้นี่ก็จะเกาะแน่นติดเนื้อ
ครับ ครับ
ลาลักก็จะฝังเข้าไปในเนื้อของปลอม
เหมือนซึมเข้าไปในเนื้อ
ใช่ครับของปลอมนี่บางทีเราล้างนิดหน่อยมันก็หลุดเลยครับแต่ของแท้นี่ล้างยังไงก็ไม่หลุดเพราะมันฝังเข้าเนื้อเพราะ
เหมือนแต้มเอาป่ะ หลุดละอ๋อ ครับ เหมือนการเวลามันผ่านแล้วมันซึมซับอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับอายุหลายร้อยปีครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็ดูความแห้ง
ใช่ครับ
นะฮะของเนื้อหา
อันดับแรกนี่ต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะเพราะของปลอมกับของแท้พิมพ์มันจะแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ของแท้นี่ถ้าเราจำพิมพ์แม่นๆเนี่ยพอดูพิมพ์เสร็จก็จะมาดูที่เนื้ออีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับนั่นเมื่อเพราะว่าเนื้อของแท้อย่างที่ผมบอกมันต้องมีลาลักษณ์มีคราบ
ครับ
ปูนขาวติดตามซอกฮะความเป็นธรรมชาติของความเก่านะ
ดูธรรมชาติ ครับ ครับต่อไปครับ
อันนี้หลวงพ่อปานครับ
ครับขี่ไก่
เป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดของในขบวนของหลวงพ่อปาน
โอ้โห แล้วผมเนี่ยทำหลวงพ่อปานมาเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
สวยมากองค์นี้
ครับ
โอ้โหเนียบจริงๆเลยนะ
ครับองค์นี้ก็ชนะรางวัลมาเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ด้านหลังปิดนะฮะไม่เห็นนะครับผม
ครับครับ
ความสวยงามนี่โอ้โหองค์นี้นี่ สมแล้วฮะที่ได้รางวัลนะครับ
ครับ
คมชัดแล้วก็เนื้อนี่แบบคงความเดิมๆไว้ได้อย่างดีมากๆเลยครับ
ครับ ใช่ครับ ถือว่าสภาพที่ผ่านการใช้น้อย
ครับผม
สภาพผิวก็ยังสวยงามอยู่ครับ
เก็บดีเก็บดีนะต่อไปครับ
อันนี้ก็เรียกว่าพระคงครับ
ครับ
พระคงทางจังหวัดลำพูน อายุอานามก็ น่าจะร่วมพันปีครับ
ครับ
ครับ
จุดสังเกตดูไงฮะ
จุดสังเกต พระคงนี่เราจะเน้นดูที่ ของแท้ที่จะดูง่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโพเนี่ยจะติดชัด
ครับ
ลายเส้นโพจะเห็นเป็นก้านเป็นอะไรเป็นลายเส้นแตกออกมายิบยิบเป็นเส้นเล็กๆฮะตรงก้านนะก้านของใบโพเนี่ยจะมีเส้นลายแตกใช่ใช่ครับ
เอา เห็นเป็นใบเป็นอะไรนะครับ ครับ คือเหมือนต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปฮะครับผม
ใช่ครับ ของปลอมจะ ไม่ติด
ครับ
ถอดมาแล้วเส้นรายละเอียดเล็กๆเนี่ยเส้นที่เป็นรอยแตกจะไม่ติด
ครับ
ครับสังเกตได้ง่ายแล้วก็เนื้อ
ครับ
อันดับที่สองคือเนื้อของเขาของจังหวัดลำพูนตระกูลเนี่ย จะมีความหนึกนุ่ม ครับ
ครับ
ถ้าใช้แล้วนะครับใช้แล้วจะมีความหนึบนุ่มครับ
ครับ
ครับ
องค์นี้ก็แน่นอนติดรางวัล
ครับใช่ครับอันนี้ก็ผ่านเวทีมาเป็น10งานเหมือนกัน
นะครับ ครับผม
ครับ
เอาละครับช่วงหน้านะฮะยังมีพระเครื่องที่น่าสนใจอีกหลายองค์เลยทีเดียว
ครับ
นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับพระเครื่องที่น่าสนใจกันต่อพักสักครู่เดียวครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา